ดื่มน้ำเพื่อล้างไตทำอย่างไร 90 ปีแข็งแรงวันนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกดติดตามกดดวงใจให้ผมด้วยนะครับ คนเราต้องดื่มน้ำทุกวันกันใช่ไหมครับ โดยคนเราจะต้องดื่มน้ำทุกๆวันวันละ 6-8 แก้ว หรือวันละประมาณ 2 ลิตรนะครับ การที่เราดื่มน้ำทุกๆวันอย่างเพียงพอ จะทำให้ไตทำงานได้ดี ก็เหมือนกับเราล้างไตของเราให้มีการทำงานที่ดีได้ตลอดเวลานะครับ การที่เราเริ่มต้นทานน้ำวันละ 8 แก้วต่อวันนั้น จะทราบได้อย่างไรว่าเราดื่มน้ำได้เพียงพอ ให้เราดูที่สีปัสสาวะนะครับ หากสีปัสสาวะของเรามีสีใส ปริมาณปัสสาวะเยอะและปัสสาวะบ่อย แสดงว่าเราทานน้ำ 8 แก้วนั้นเพียงพอต่อในการดำรงชีพ 1 วันนะครับ แต่ถ้าเราทานน้ำ 8 แก้วแล้ว ปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองเข้มจำนวนน้อย นานๆปัสสาวะครั้งหนึ่ง แสดงว่าท่านดื่มน้ำ 8 แก้วไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพของท่านใน 1 วันนะครับ ท่านจะต้องดื่มน้ำให้มากขึ้น เพื่อให้ปัสสาวะของท่านมีสีใสปริมาณมากและบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้ได้ เป็นการล้างไตของท่านด้วยตัวท่านเอง ไตท่านจะแข็งแรงขึ้น และมีอายุยืนยาวถึง 90 ปีที่แข็งแรงได้ครับ อย่าลืมติดตามข้อมูล 90 ปีแข็งแรงในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ